ครับ สวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaroon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการลบไฟล์ขยะในโน้ตบุ๊กนะครับ เริ่มแรกนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่ This PC หรือ My Computer นะครับ คลิกเข้าไปครับ เลื่อนเมาส์ไปที่ Drive C นะครับ เราจะเห็นได้ว่าหน่วยความจำนะครับ เราใช้ไปเท่าไหร่และเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับ ความจำเครื่องนะครับจะมีทั้ง Drive C และ Drive D นะชี้ไปที่ Drive C ครับ แล้วก็คลิกขวา คลิก Property แล้วก็คลิกไปที่ Disk Clean Up เราก็จะเห็นนะครับ ขยะไฟล์ขยะก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปที่ Clean Up System File รอโหลดครับทุกคน เราก็เช็คนะครับ ว่าเราได้ติ๊กถูกตรงไฟล์ขยะหมดแล้ว ก็จะมี 2.58 จิกนะครับ คลิกโอเคครับ แล้วก็ delete ไฟล์ เราก็รอครับทุกคน อันนี้เป็นการล้างความจำขยะในเครื่องนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย เท่านี้ก็ถือเป็นการล้างขยะเสร็จสิ้นนะครับ แล้วคลิกโอเคครับ ปิด ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนะครับ เม้นบอกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ